สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะฮะ คลิปเกี่ยวกับเอ่อคลิปนี้ครับ คลิปเกี่ยวกับ นี่นะฮะ แฉนะครับ คลิปไหนวะ นี่แฉหมดไม่มีกั๊กนะฮะ คุยเรื่องสินค้า คุยเรื่อง keyword นะครับ ได้รับผลการตอบรับที่ดีมากนะฮะ ยอดดูไม่เท่าไหร่เป็นคลิปแบบปกติทั่วไปแต่นี่ฮะ โอ้โห คอมเมนต์นะฮะ ถล่มทลายทำให้เกิดคลิปสองนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหากถูกใจนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube นี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาแฉกันแบบหมดเปลือกมาลักกักกันแบบข้อมูลกันไปเลยนะฮะ อ่ะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay ผ่าน Amazon นะครับ สนใจคอร์ส สนใจเรียนนะฮะ เรียนตัวตัวผ่าน Skype นะฮะ เรียนได้ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะฮะ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกหก หนึ่งห้าเก้า เก้าสามเก้าเก้า ได้นะ เรามีคอร์สเรียน eBay Amazon เน้นขายของนะครับ ขายอย่างมั่นใจนะฮะ คิดว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์มาก่อนเนี่ย รับรองโอกาสเจ๊งน้อยลงมากเลยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ แต่ยังไงนะฮะ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมนะฮะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับช่องนะฮะ แล้วเราก็จะมีคลิปดีๆอย่างนี้ครับ หาสินค้าดีๆมาแชร์กันนะครับ อ่ะ สินค้าตัวนี้นะฮะ คืออะไรนะครับ สินค้าตัวนี้คือ คือ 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 สิ่งที่ทุกบ้านต้องมีต้องใช้ครับ ทุกบ้านต้องมีต้องใช้ เอามาดูผลผลประกอบการใน eBay ของเขาก่อนนะครับ ธุรกิจนี้ใน eBay นะฮะ คืออะไรครับ ทุกบ้านต้องมีต้องใช้ครับ ถุงขยะ อ่า เคย เคยได้ยินที่เจ้าสัวพูดไหม ขายอะไรก็ได้ เมืองจีนเนี่ย เมืองจีนประชากรเขามีเป็นพันล้านคนใช่ไหม ขอให้เราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็รวยแบบรวย ให้พูดศัพท์หยาบหน่อยก็ ดูรวยตายหงตายหาแล้วอะ ทุกบ้านนะฮะ สมัยก่อนอะเมืองไทยนะ เอาแค่เมืองไทยนะ สมัยก่อนเนี่ยเราใช้ถุงเซเว่น ถุงโลตัส แต่ยุคนี้ครับ ถึงยุคนึงที่เขาไม่แจกถุงแล้ว บ้านไหนเป็นไหมอ่ะดูคลิปผมนะ ถ้าเป็นช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นด้วยนะ อย่าลืมนะ จากเมื่อก่อนใช้ถุงเซเว่น ถุงโลตัส บิ๊กซีที่ซื้อมา ยัดถุงขยะแล้วก็เอาไปทิ้ง พอยุคนี้เขาไม่แจกแล้ว เราต้องซื้อถุงขยะ อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นธุรกิจถุงขยะนี้ถือว่าโตขึ้นมาเลยในยุคที่เขาไม่แจกถุงแล้วนะครับ และหลายๆธุรกิจนี้เขาก็ทำเป็นแบบถุงขยะลดช่วยลดโลกร้อนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดีไป อ่า ถุงขยะแบบสามารถที่จะ อ่า ย่อยสลายได้นะครับ ที่เมืองจีนเนี่ยคุณดูดิ แต่นี้อันนี้อาลีบาบาต้องซื้อเยอะนะ หมื่นถุงเนี่ยเหลือถุงละแค่สิบ สิบเซนก็ตกประมาณสามบาท อ่า แต่เดี๋ยวนี้ฮะ ในใน Shopee ฮะ มีคนนำเข้ามาขายคุณดูถุงละเก้าบาท ใครที่แบบว่าไปซื้อโลตัสไอไปซื้อแมคโครบิ๊กซีฟู้ดแลนด์แล้วมันแพงๆนี่สั่งสั่งได้ใน Shopee นะฮะ ถุงละเก้าบาท มันก็เอามาจากจีนนี่แหละ เอามาจากที่อาลีบาบานี่แหละนี่อาลีบาบาขายกันเนี้ยเนี่ยเหมือนกันเลย เออ ถ้าใครเป็นแบบขี้เกียจไปเนี่ยดูสิบสองสิบสามบาท ไอ้เจ้านั้นตัด โอ้เจ้านี้ขายสามบาท ป้าปิดแล้ว ป้าปิดแล้ว เหมือนเลย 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 เหมือนในอาลีบาบาเลย นำเข้ามา นี่เขาจะเอากำไร เห็นไหมเขามีกำไรนะ เพราะถ้าเกิดคุณดูดีๆ ถ้าสั่งกันเยอะๆจริงๆเนี่ยมันเหลือเนี่ย ดูดิ ศูนย์จุดสอง เซน เขายังมีกำไรนะฮะ มาขายคุณเนี่ย เออ เพราะเขาซื้อมาเยอะมาก ดูถ้าถ้าดูอย่างร้านนี้นะ บางคนถามพี่ขายได้ไงวะ ถุงละสามบาท เขาซื้อมาเป็น โอ้ย คนนี้ซื้อมาน้อยเนี่ยเนี่ย จริงๆ ตอนแรกผมนึกว่าเข้ามาจะมีเป็นหมื่นหมื่นถุงนะ อ่า เพราะฉะนั้น อ่ะ เข้าเรื่องของเราดีกว่า เรามาขายฝรั่ง ประเด็นคือ อืม ถ้าเห็นอย่างเงี้ยใน Shopee อย่างเงี้ย เราไม่ต้องสต็อกได้ไหม หรือจริงๆซื้อมาก็ได้ ไม่ได้ขายก็ได้ใช้อะใส่ขยะ สามบาทก็ช่วยตัวเราเอง อ้าว ก็ได้ ถูกไหมครับ และธุรกิจนี้ทุกบ้านต้องมีต้องใช้ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูความต้องการของธุรกิจนี้ครับ ใน eBay ฮะ มีคนมาขาย หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น ชิ้นแล้วกันนะครับ Trash Bag อ่า บางคนถามแล้วคุณโอ๊ตรู้นี่ว่าศัพท์ศัพท์คำนี้คือทำไมคุณโอ๊ตถึงเอามาวิเคราะห์ เวลาผมวิเคราะห์อะไรเนี่ย ผมจะเลือก keyword ที่เอ่อมีคนคนแบบเป็นความต้องการเยอะสุด บังเอิญผมมี Jungle Scout ใน eBay นี้จะไม่มีนะปกตินะฮะกดเข้าไปหน่อย ที่เรารู้ว่า Jungle Scout คำคำนี้มีคน search เยอะสุดนะครับ นี่เป็นนอกเครื่องมือ eBay เอามาประสานนิดนึง เราไปที่เนี่ย เราไปเน้นเลยว่าอ่า Jungle แล้วก็ใส่ไปเลยครับ Trash Bag นะครับ Trash Bag ใส่ลงไปอ่าคุณดูนะ พอเราใส่ keyword นี้ลงไปนะครับ นี่เขาบอกเลยครับว่าที่ประเทศอเมริกาเนี่ย คน search trash bag อ่ะสองแสนคน แล้วก็รองลงมาเป็น garbage bag เลยหนึ่งแสนแปลว่าเนี่ยศัพท์คำนี้เป็นคน search เยอะสุด หรือถ้าเกิดเราไปที่อังกฤษอ่าอังกฤษลอง search สิ trash bag ยังเยอะสุดไหม เพราะ eBay เราขายทั่วโลกไง อ๋ออังกฤษไม่ฮะ เห็นไหมศัพท์ก็ไม่เหมือนกัน drawstring bag เหรออังกฤษ กดดิช่วงนี้คุกกี้มีปัญหานะ อ่ะ มันก็ไม่ใช่ถุงขยะนะ ไม่ใช่ โอ้แปลว่าอังกฤษนี่ไม่ใช่ละศัพท์นี้ ถุงขยะไม่ใช่อังกฤษละ อังกฤษ bin bag เหรอ โอ้อ่าอังกฤษ bin bag นะฮะ โอ้ถ้าใครขาย eBay ยู เค นี่ต้องเปลี่ยน keyword เลยนะ สมมติเราเปลี่ยน bin bag มา อย่างเงี้ยเราจะได้รู้มันอาจจะมีศัพท์ที่คน search มากกว่า bin bag อีก โอ้มีอังกฤษ นี่ได้อันนี้ผมไม่เคย search อังกฤษเลยนะ นี่แค่ทดลองเพราะเราขาย eBay เลยอยากรู้ประเทศอื่นอีกนะฮะ bin bag มีคนเข้ามา search ใน Amazon ทำไมโหลดช้าจัง อย่าค้างสิ นะครับ bin bag ถ้าขายอังกฤษนี่ต้องเปลี่ยน keyword เลยนะฮะ เฮ้ยมันก็ยัง drawstring แต่มันไม่ใช่ถุงขยะครับ ใช่ถุงขยะเหรอ ไม่ใช่เนอะไม่ใช่ก็ไม่เอาอ่ะ ไม่เชื่อนะครับ bag ไม่ใช่นะฮะ bin พีเบี bin liner อะไรเนี่ย หอ ถุงขยะ แต่จะเป็นแนวแบบมีเชือกให้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ หรือเป็นยี่ห้อเขาเลยเนาะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เออแต่เป็นว่ามันมันใช่นะฮะเออแล้วก็ นี่แหละอังกฤษ bin bag นะฮะ bin bag ที่เราเจอประมาณกี่คำมา หมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ดอ๋อนี่ที่เป็นอังกฤษนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครขาย eBay อังกฤษเนี่ย โอ้ยนี่ Google ช่วยไม่ได้ด้วยนะเนี่ยเออเดี๋ยวเราลองไป search เอออย่างนี้ต้องเดี๋ยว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 ค่อยไปคุยกันต่อแล้วกันขอแทรกกันมาก่อนกลับมาก่อน Trash bag นะครับคือ keyword ของอเมริกา <laughs> และ หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับขายได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับธุรกิจนี้ หนึ่งพันหกร้อย ชิ้นนะประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะแต่ถ้าเราจับซื้อมือเปล่าก็ไม่น่าเกลียด ถูกไหมสามบาทเองอ่ะอันนึง อืมก็น่าสนใจนะฮะน่าสนใจอยู่ดีนะครับ ไม่กี่บาทไม่ต้องไปซื้ออาลีบาบาเลยเนี่ยหาในเมืองไทยง่ายๆเลย Shopee คุณสามารถขายแบบจับเสือมือเปล่าได้ แต่เรื่องนึงนะฮะบางคนถามโอ้อย่างนี้คู่แข่งเยอะฉันไม่ขายหรอก ไปดูพิมพ์ริพายฮะว่าเขาขายอะไรลองไป search เพจพิมพ์ริพายขายแม่งทุกอย่าง แต่นั่นน่ะ เขาอยากดังแล้วคนที่ดังแล้วเหมือนโลตัสอ่ะเขาไม่ต้องง้ออะไรเขาหาของมาขายพอ หาของไม่เยอะๆเหมือนพิมพ์ริพายเหมือนเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเลย แต่สำหรับเรานะฮะสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้หรือใครก็แล้วแต่คุณยังไม่ดังมันไม่มีใครรู้จักคุณทั้งประเทศเหมือนโลตัสเหมือนพิมพ์ริพายเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกสินค้าที่คนอยากได้แล้วก็มา search เจอ แต่ข้อดีของโลกออนไลน์สมัยนี้คนไม่ค่อยติดเรื่องยี่ห้อละ สังเกตนะเวลาคุณซื้ออะไรคุณก็ไม่ติดเรื่องยี่ห้อเพราะฉะนั้นหาสินค้าที่คุณต้องการมีคู่แข่งจริงแต่เราต้องชนะคู่แข่งนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะพูดก็คือเกี่ยวกับเรื่อง keyword ไปดูฮะนี่เป็นแรงบันดาลใจที่ผมให้ผมทำคลิปแนวนี้นะฮะ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะฮะ มาเรียนกับผม นะครับมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาขาย eBay อยู่แต่เขาตันไอเดียแล้ว อ้าวทำไมรูปไม่มาล่ะ อ่ะเขาตันไอเดียแล้ว เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนเอ่อ นิกันยาใช่ไหมสิงหาคม พอเขาเรียน part แรกจบเขาบอกผมเลยว่า ผมน่าจะได้ค่าเรียนคืนแล้ว แล้วผ่านมาหนึ่งเดือนครับ หลังจากที่เรียนกันไป คุณดูสิครับ ดูตรงนี้นะฮะ จุดตรงนี้คือ เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ภายในหนึ่งเดือน สามสิบเอ็ด วัน ยอดขายเขา หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ไม่ใช่บาท หนึ่งหมื่น เหรียญคือเท่าไหร่ครับ คูณ สามสิบเอ็ด ครับ หนึ่งศูนย์สามสามหก คูณ สามสิบเอ็ด แล้วเขาบอกว่าเขาโตขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แปลว่าเมื่อก่อนเขาอ่ะ มี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ แล้วโตขึ้นเป็นร้อย แปลว่ายอดขายเขาสมัยก่อน สามสี่ หมื่นในสามในหนึ่งเดือน สามสี่ หมื่น แล้วโตขึ้นมา หนึ่งร้อย ร้อยเท่าเลย ก็คือ สามแสน นี่คือเขาบอกผมว่า พอเขาเห็นเขาพอเขาเข้าใจเรื่อง keyword เขาปรับแล้วเมื่อก่อนเขาขาย eBay แบบซื้อโฆษณา ตอนนี้เขาซื้อโฆษณาลดลงทำ keyword ให้ดีขึ้น กลายเป็นว่าลดต้นทุนในการโฆษณา eBay และขายดีขึ้นด้วยซ้ำไป อย่างล่าสุดเลยนะฮะ หนึ่งวันขายได้ สามร้อย เหรียญ หนึ่งหมื่น บาท นี่คือ keyword ล้วนๆครับ แล้วผมก็ถามเขาขอไป รีวิว ผมรีวิวไม่เป็นเลย ผมถามเขาที่ได้ได้อะไร แนวคิดการหาของกับเทคนิคทำ keyword แค่นี้ พูดมาแค่นี้ ยอดขายดีขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สามแสน บาท นี่คือบุคคลที่ขาย eBay แล้วนะฮะ ผมชอบอย่างหนึ่งเวลาใครที่ขาย eBay แล้วที่แบบขายได้จริงๆนะ แต่ยอดยังไม่กระเตื้อง มาเข้าใจเรื่อง keyword โอ้โหแม่งพุ่งไปเลย อ่ะ เข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับ นี่คือแรงบันดาลใจที่ให้มาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง keyword นี้ เพราะฉะนั้นตัวแรกเราก็ต้องมาศึกษาหน่อยว่า เออ แล้วไอ้ trash bag เนี่ยใน eBay คน search จริงไม่จริง โดยที่เราต้องไปเช็ค keyword ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เรียกว่า eBay Suggest มันจะเหมือน Google เลย เวลาเราพิมพ์ไปแล้วคำคำนี้ขึ้นตรงนี้ แปลว่าคำคำนี้เป็น keyword ครับ เพราะฉะนั้น trash bag เป็น keyword ได้ไหม เป็นได้นะครับ นี่จะเป็นจริงๆก็คือ อี พี สอง นะครับ อ่ะ trash bag เป็นได้ละหนึ่งคำ จริงๆ ตรงนี้มันจะเป็น long tail keyword นะครับ long tail keyword เนี่ยจะทำให้ คนตัดคู่แข่งได้ คุณดูนะ trash bag เนี่ย มีทั้งหมดคู่แข่งอยู่ หนึ่งแสน ใช่ไหม นะครับ กลับไปที่ มีคู่แข่งมีอยู่ หนึ่งแสน นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา search คำว่า trash bag เอาสมมติเอานี่เอาไซส์ฝรั่งก่อน เพราะฝรั่งนี่คือเป็นไซส์ที่ เขาเขาใช้กันนะครับ สิบสาม แกลลอน โอ้ นี่นี่เมื่อกี้ที่เราเจอที่อังกฤษ drawstring เออว่า เราจะไปค่อยว่ากัน อ่ะ สิบสาม แกลลอนก่อน เอาคำนี้มานะครับ ถ้าสมมุติไซส์เราเป็น สิบสาม แกลลอนด้วยนะครับ จากคู่แข่ง หนึ่งหมื่น คนจะเหลือ สามร้อย คนครับ เนี่ยสิบสามแกลลอนเห็นไหม ข้อดีของ long tail keyword คืออะไรครับ จะตัดขาคู่แข่งออกไปจากหมื่นคนเหลือสามร้อยสามสิบคน มันจะทำให้คน search เจอเราได้เร็วขึ้น เรา search เจอเราได้เร็วขึ้นโอกาสขายได้ก็เป็นยังไงครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะ คุณต้องรู้จัก long tail keyword ไป search Google ได้ครับ มันคืออะไร long tail keyword เกี่ยวมันสำคัญต่อการทำ เอส อี โอ ยังไง อย่าหนีไปขายของที่ไม่มีคนขายแข่ง จงขายของที่คนขายเยอะๆ แต่เรามี long tail keyword ที่ดี มันจะทำให้คนเจอเราได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น และโอกาสขายมันจะมาในหมู่ที่คนแข่งมาขายกันเยอะๆ นี่คือกุญแจในการประสบความสำเร็จ ในการขายของออนไลน์ ชีวิตจริงถ้าคุณอยากได้ทำเลดีๆ คุณต้องเสียเงินเช่า ที่หน้ามหาลัยบางทีเดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น ในในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตคุณต้องเสียเงินเช่านะฮะ รถเข็นเดือนละ ห้าหมื่น หรือถ้าเป็นแบบเป็นเป็นเป็นร้านเลยอ่ะเดือนละเป็นแสน แต่ในโลกของอินเทอร์เน็ต คุณสามารถหาเครื่องมือฟรี หรือเครื่องมือที่เสียเงินบ้าง อาจจะเดือนเดือนละแค่ไม่กี่ร้อยหรือพันบาท แต่มันทำให้ยอดขายของคุณเป็นไง เออ ยอดขายเป็นยังไงอะมันคุ้มไหมอะ เนี่ยชีวิตจริงนะฮะ เผลอๆขายรายได้ยังไม่เท่านี้เลย แต่คุณหาเครื่องมือภายในเครื่องมือแค่ไม่กี่บาท มันจะทำให้ยอดขาย มันทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลย เพราะเราไม่ต้องเสียค่าเช่า แต่เราต้องเข้าใจ ว่า คำอะไร keyword อะไร long tail keyword อะไรที่จะทำให้ลูกค้า เขาเจอเรา และคู่แข่งบางคนไม่ใช้คำนี้เพราะคู่แข่งไม่รู้ แต่อันนี้มันยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นขนาดของถุงขยะ บางทีคุณก็ไม่รู้ไซส์ถุงขยะ ไอ้ไอ้เรื่อง สิบสาม แกลลอนก็ข้ามไป แต่มันยังมีคำอื่นอีก สมมตินี่เราจะไล่หาผมไล่เลย A มีไหม B มีไหม นี่นำไหม อ่า มีอะไรไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่มาละ small trash bag เฉยเลย มีคน search คำว่า small trash bag เห็นไหมครับ ใครขายถุงขยะเคยใส่คำว่า small ไหมล่ะ เห็นไหมมีคน search เห็นไหมมี small plastic ด้วย เอาคำว่า small ก่อน อ่ะ จากคู่แข่ง หนึ่งหมื่น คน small trash bag มีคนขายอยู่ เจ็ดร้อย คน ตัดคู่แข่งได้เลยครับ ซึ่งคำนี้มีคนหาครับ ใช้สิครับ แต่ trash bag เป็น keyword ซ้ำกันนะฮะ คุณไม่ต้องเอาแล้วนะฮะ ลงไปได้เลย คุณได้คำว่า small มา คุณตัดขาคู่แข่งได้ เก้าพัน กว่าคน สำหรับลูกค้าที่คน search คำนี้ คุณเจอ เขาจะเจอเราในคู่แข่งแค่ เจ็ดร้อย คน นี่คือ long tail keyword เป็นไงฮะ เข้าใจมันมากขึ้นไหม อ่า ต่อไปนะฮะ ตรงนี้เราก็ค่อยๆหา long tail ไปเรื่อยๆจากคำว่า trash bag แต่ต่อมาครับกลับมา ผมจะให้คุณดูอะไร ในการขายสินค้าเนี่ย บางครั้งคุณดูอะไรนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดคุณดูใน Jungle Scout อะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปใน Google เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี้มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Jungle Scout เสมอไป แต่ search เข้าไปก่อนนะครับ อ่ะ สมมุติเรามาลองดู Extra Strong Heavy Duty Bag อ่ะโอ้ยคนนี้มี bin ด้วย bin trash bag ไอ้ bin bag ไง เออ นี่ขายอังกฤษได้นะเนี่ย คนนี้ฉลาดมากนะครับ แต่เราก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นไง ถูกปะอ่า liner rush แต่นี่ผมจะบอกมันขายไปคำหนึ่ง ลองไปดูที่เครื่องมือ Keyword Planner เรามาดูหน่อยฮะ Keyword Planner ที่จะช่วยอะไรได้บ้าง อ่ะ เรามาดูกราฟย้อนหลัง สี่ ปีสำหรับธุรกิจ Trash Bag เมื่อ สี่ ปีที่แล้วปี สองพันสิบเจ็ด คน search ประมาณ แสนห้า แสนหก คนนะฮะ แล้วคุณดูกราฟสิ ขึ้นมา สองแสน ขึ้นมา สามแสน ช่วงโควิด เริ่มต้นโควิดปี สองพันยี่สิบ ธุรกิจนี้โดนโควิดทำอะไรไหม ไม่มี แถมคุณคิดอีกนะ ถ้าเราย้อนกลับไป โควิดมันคือต้องทิ้งขยะ มันต้องทิ้งเอ่อทิ้งหน้ากากนี่ทิ้งหน้ากากผ้าหน้ากากผ้า ทิ้งนู่นทิ้งนี่ เพราะฉะนั้นนะฮะ ถามว่าพอเราดูกราฟอย่างนี้แล้วเราก็มาคิดถึงข่าวสารว่าในเดือนนั้นๆของปีนั้นๆเนี่ยช่วงโควิดเข้ามาเนี่ย เออ มันยิ่งต้องใช้ถุงขยะด้วยซ้ำแปลว่าธุรกิจนี้ผลกระทบจากโควิดเขามีไหมล่ะ มีไหม ไม่มี บางธุรกิจเจอโควิดนี่ผลกระทบกราฟร่วงก็เยอะ ใช่ไหมนี่หลาย ๆ คนที่บอกโอ้ผลกระทบเนี่ยแต่ถ้าเกิดช่วงโควิดคุณมาเหมือนเหมือนเอาง่ายเหมือนแมสอะเมื่อก่อนคนไม่สนใจเลย แต่พอโควิดมาแมสแม่งช่วงแรกเป็นไงโอ้ยกักกันกักกัน หากันกระจาย เพราะฉะนั้นในอะไรที่มันมีลบมันก็มีบวกครับ หยินหยางครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจ trash bag พวกเชื้อโรคหรือโรคภัยไข้เจ็บทำอะไรเขาไม่ได้ และล่าสุดครับ คน search peak ขึ้นถึง ห้าแสน คน เป็นยังไงล่ะ แต่นั่นแหละ อ่ะหนึ่งนะฮะ เราไปแกะ keyword จากคู่แข่งแล้วนะ เราไปคิด long tail keyword จากเครื่องมือแล้วว่า เออ ถ้าเกิดฉันพิมพ์ trash bag มันได้อะไร แต่เราอยากได้คำใหม่บ้าง เราอยากได้คำใหม่บ้าง เราต้องมาที่ keyword planner หรือถ้าเกิดใครมี Jungle Scout นะฮะ keyword นี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะให้ทำว่า เออ ผมผมสนใจมันยังไง ดูเด็กอเมริกาคนหา bin bag แม่ง ร้อยแปดสิบ คน แต่ในอังกฤษคน search bin bag ถึง หนึ่งแสนไอ้หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ต่างกันเลยนะ เห็นไหมอันนี้แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มประเทศอังกฤษเข้าไปด้วย ได้ด้วย อ่า ใครมี Keyword Planner นะฮะ คุณเพิ่มประเทศอังกฤษเข้าไปเลย แล้วคนออสเตรเลียก็เหมือนกัน พวกนี้แต่ละประเทศศัพท์บางทีไม่เหมือนกันอีก อ่า นี่ก็ search เข้าไปเลย สามประเทศเลยนะฮะ แต่เป็นภาษาอังกฤษไป ผลรวมของคนสามประเทศครับ search กันโอ้ก็ยังไม่ต่างกันเยอะนะ ก็ห้าแสนเท่าเดิม แต่ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีกราฟที่เจริญเติบโต ช่วงโควิดทำอะไรเขาไม่ได้ แต่นี่ครับ ข้อดีของ Keyword Planner ครับ Trash Bag Garbage Bag เราก็ลองไปทดลองต่อ พอได้คำมาก็ไปเช็คก่อน คำนี้มีคน search ไหมครับ ตอบหน่อย ไม่ตอบก็คอมเมนต์หน่อยว่ามีนะฮะ เพราะตอนผมอัดผมก็ไม่รู้นะฮะ คุณยังไม่ได้ดูคลิปผม <laughs> ตลกขำๆนะฮะอ่ะแต่ถามว่าตอนที่เราไป search ใช่ไหมฮะ คนนี้มี garbage bag ไหม ผมจะสรุปให้ฟังครับ ข้อดีของเครื่องมือ keyword ที่ดีนะครับ นอกจากที่เขาจะบอกแล้วว่าธุรกิจนี้น่าสนใจไหม คนค้นหาเท่าไหร่ตลาดมากน้อยแค่ไหน เขายังมีศัพท์ครับ ศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้คุณด้วย แล้วคุณก็ไปเช็ค คุณอาจจะไปแปล Google ว่า เฮ้ย มันแปลว่าถุงขยะหรือเปล่า เหมือนเมื่อกี้เราเจอ bin bag ในอังกฤษ แล้วถ้าเกิดคุณดูที่ Jungle Scout ฮะ อเมริกาเขาบอกเลย garbage bag เนี่ย trash bag คนหา สองแสน garbage bag คนหา หนึ่งแสน คน เห็นไหมนี่ small trash bag ไม่ที่เราเจอก็มา เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นคำว่า garbage นะครับ bag ก็ได้ด้วย แล้วก็มี bag เติม s กับไม่เติม s ไอ้ bag เติม s ลบไปก็เอา bag ไม่เติม s มาได้ เวลาเราใส่ keyword ใน eBay นะฮะ คุณไม่ต้องใส่คำซ้ำนะฮะคำไหนซ้ำเอาออกได้เลยนะ เห็นไหม เราก็ได้ garbage bag แล้วก็กระบวนการเหมือนเดิมครับ พอได้ garbage bag แล้ว เห็นไหมแม่งไซส์เหมือนกันเลย small garbage ก็มาแต่ small เรามีแล้ว มี heavy duty เห็นไหม ก็ทำกระบวนการเดิม หาคำไปหา long tail ไป เออ long tail มีไหม มี small แหละนะครับ อ่ะ B เนี่ยไล่ไล่ตัวอักษรไป โอ้ clear แปลว่าอะไร เขาอยากได้ถุงแบบใสๆ อ้าว ไอ้นี่เราก็ clear อยู่นะ มันก็จางๆอยู่นะ มันก็เห็นอยู่นะ ใช่ไหม ถ้ามันใช้ได้ แปลว่าคำว่า clear คุณใช้ได้ไหมครับ เนี่ยเราไล่อย่างนี้เลยฮะ นี่คือไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องเป็นเลย ไล่แม่งมั่วๆเลย โอ้ย มีคนใช้ clear โอ้มีพลาสติกคำหนึ่งอ่ะ ผมเอาเอาแม่งหมดเลยอ่ะ เออ ได้อีก ได้ keyword อีก เนี่ยถ้าคุณทำอย่างเงี้ยผมบอกเลยครับ คุณจะเป็นเหมือนเพื่อนเราครับ คุณจะมีสินค้าที่คนต้องการจริงๆ ดีๆ นะฮะ คู่แข่งขายเป็นหมื่น กูก็ไม่กลัว เพราะอะไรครับ เพราะเราคัดเราสร้าง keyword ที่ดี เราทำ keyword ที่ดี มันจะทำให้คนเห็น แล้วถามว่าผมเก่งภาษาอังกฤษไหมที่ผมพูดมา ผมไม่ได้คิดศัพท์ใหม่ๆอะไรเลย เครื่องมือหามาให้ล้วนๆ เราแค่เช็คว่าไอ้ที่เขาแนะนำมาเนี่ย มันใช่ไม่ใช่ ดูนะครับเพื่อนๆ คนที่เรียนกับผมเนี่ยผมทำให้อย่างละเอียดด้วยนะครับ คุณมีเครื่องมือแล้วเอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ คุณเลือกได้ว่าธุรกิจที่คุณสนใจใหญ่เล็กแค่ไหน นะครับ ใหญ่เล็กแค่ไหน คนสนใจเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่ต้องกลัวครับ อุ้ยคนสนใจเยอะคนขายเยอะ ไม่ต้องกลัว เพราะคุณสามารถชนะเขาได้ด้วย long tail keyword โอ้ยไอเนี่ย clear plastic trash bag ใช่ไหมเมื่อกี้ garbage bag ก็ได้ trash bag ก็ได้ ลองดูดิคำนี้แม่งคู่แข่งจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย ลองดูนะคำนี้มีไหมไปเช็คก่อน trash bag clear plastic เห็นไหม clear plastic trash bag มีเหมือนกันโอ้โหแม่งโคตรยาวเลย long tail จากหมื่นคนเหลือเก้าสิบเจ็ดคน เห็นไหมไอ้นี้ไม่นี่ไม่เคลียร์นะจริงๆไม่เคลียร์นะ แต่นี่เขาส่วนใหญ่เขาจะเคลียร์สีขาวแบบ เห็นไหม พอคนเหลือเก้าสิบเจ็ดคนถามว่าคนไล่ดูจะไม่เจอคุณเหรอ แล้วถามว่าคำนี้มีคนค้นหาไหม มีครับ clear plastic trash bag นี่เหมือนกันเลยแต่แค่สลับหน้าสลับหลังนิดหน่อย ถ้าคุณเก่ง long tail keyword ผมบอกเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อโฆษณา eBay ยังได้เลย เหมือนเพื่อนในกลุ่มที่เขาบอกเลยครับ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนะ คนไหนที่อยู่ในกลุ่มลองไปย้อนอ่านระหว่างที่ คุณเจคุณเจเนี่ยคุยกับผมได้ใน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 กลุ่มนะครับ ที่คุยกันได้นะฮะ เนี่ยให้ผู้ซื้อหาเราเจอ เขาขาย eBay มาก่อนแล้วเมื่อก่อนซื้อโฆษณาเยอะมากยอดขายแค่ สามสี่ หมื่นแต่วันหนึ่งที่เขายอดขาย สามแสน เขาลดการซื้อโฆษณาลง คนทำ eBay จะรู้อยู่แล้วว่าใครซื้อโฆษณาเยอะมันก็ขายดีแหละ แต่ถ้าเกิดเราเก่งขึ้น เราลดการโฆษณาแต่คนเห็นมากขึ้น มันมาจากการทำ long tail keyword ครับ โหดไหมล่ะ long tail keyword เราก็ไม่ต้องเก่งด้วย long tail จะหายังไงเราต้องคิดเองไหมไม่ต้อง เรามีเครื่องมือบอกหมด จัดมาให้แล้ว เราอยากได้ศัพท์ใหม่ๆ บางทีมันตันละ trash bag หมดละ เราก็มีให้จัดมาให้หมดแล้ว ส่วนเรื่องสินค้าไปเลือกเอาจากเครื่องมือว่าอะไรขายได้ไม่ได้ แล้วค่อยมาไล่ดูว่าตลาดใหญ่เล็กแค่ไหน อันนี้ไปดูจากเครื่องมือแล้วกันว่าที่ผมมีเครื่องมือให้ ลิงก์ขายดีของผม ที่ผมมีเนี่ยกดดูก่อนว่าอะไรขายได้ แล้วค่อยไปคิดต่อเนี่ย พอปุ๊บ เฮ้ยไอ้นี่ขายได้เว้ย ไอ้นี่ขายได้ ฉันก็ค่อยเอา keyword ไปคิดเอา แต่นี้ไม่ได้ในในฮาร์เลย์ลิขสิทธิ์นะ อ่าแต่เราค่อยไปแกะเอาว่า เอ้ย สินค้าตัวไหนดี keyword อะไรดี ลองก๊อปปี้ไปเช็คซิ ตลาดใหญ่เล็กแค่ไหน ดีไม่ดี พอเฮ้ยมันขายดีว่ะ ค่อยไปต่อยอดเพิ่ม ทำแค่นี้ขยัน ลงสินค้าวันละชิ้น เนี่ยที่ผมพูดอยู่เกือบทุกคลิปอะเนี่ยลงสินค้าวันละชิ้น เนี่ยลงสินค้าวันละชิ้น วิเคราะห์ keyword เนี่ยคลิปเนี้ยแฉให้หมดเลยว่าวิเคราะห์กันยังไง หา keyword มายังไง ถ้าคุณตั้งใจทำแล้วผมขอย้ำนะ เพื่อนคนนี้นะเอาอย่างเพื่อนคนนี้นะ สามเดือนแรกเขาขายได้แค่สิบชิ้นหลายหลายคนนะผ่านไปสามเดือนขายได้ห้าชิ้นกูไม่ทำแล้วมันจะทำให้กูมีเงินหรอ ผมบอกเลยนะ คนที่ทำที่ผมรู้ สิบคนก็เลิกทำสัก เจ็ดแปด คนเหมือนกันผมถึงต้องมีกลุ่มผมถึงต้องมีกลุ่มเปียว่าคนที่เขาแบบเขาทนเขาอดทนเขาลงต่อไปเรื่อยๆมันเป็นยังไง แล้วมาให้มันถูกทางเลือกสินค้าให้มันถูกทางทำ keyword ให้มันถูกทาง แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน คุณเจเขาก็เป็นสามเดือนแรกขายได้สิบชิ้นแต่วันนี้ผ่านมาเป็นปีแต่ของเขาเนี่ยเขาเขาไปเรียนที่อื่นมาก่อน นะฮะจนถึงจุดหนึ่งเขาเริ่มตันเขาบอกเขามีงบเรียนกับผมไม่อั้นเลย แต่พอเรียนครั้งแรกเขากลับไปตั้งใจทำนี่ยังเรียนไม่ครบเลยนะฮะยังเรียนกับผมไม่ครบเลยแต่ eBay ครบแล้วแหละเพราะเขาก็มีพื้นฐานมาบ้างแล้วส่วน Amazon ยังเรียนไม่ครบเลยแต่เขาสามารถคืนทุนค่าเรียนได้หมดละ จากความเข้าใจเรื่อง keyword ส่วนเรื่องของเขาก็ตันๆก็ได้เครื่องมือไปแล้วก็ไปวิเคราะห์ของต่อว่า work ไม่ work ตลาดดีมากน้อยแค่ไหนแล้วไม่ต้องคิดเยอะขายของทั่วไปนี่แหละแต่นั่นแหละคู่แข่งเราเยอะ จะตัดคู่แข่งยังไงการตัดคู่แข่งการตัดขาคู่แข่งคือ long tail keyword ขอแค่คุณเข้าใจหมดนี้แต่อีกเรื่องนึงพอขายได้แล้วดูแลลูกค้าทำให้เขาประทับใจทำยังไงให้เขารู้สึกดีและมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำลองลองคิดถึงพวกที่เขาเออเนี่ยเราที่เราใช้บริการมือถือมีใครที่แบบใช้รายเดือนแล้วอยากย้ายค่ายไหม แล้วมือถือง้อคุณไหมพี่อย่าไปเลยเดี๋ยวให้โปรดีนะพี่อย่าไปเลย นั่นคือการดูแลลูกค้าเก่าทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำถ้าคุณสามารถที่จะหาลูกค้าใหม่ได้เรื่อยๆแล้วก็ยังมีลูกค้าเก่าที่กลับมาซื้อสินค้าประเภทนี้ของร้านคุณเพราะเขาประทับใจคุณเรื่อยๆมันจะทำให้ยอดคุณโตขึ้นมากขึ้นโอ้นี่ผมสอนฟรีเลยเนี่ยในคลิปเนี้ย หลายหัวข้อเลยนะ นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้โชคดีจงอยู่กับคนที่ตั้งใจทำคนที่เรียนแล้วนะครับไม่ว่าจะเรียนไปกี่ปีก็ตามนะครับส่งหลักฐานมาคนเรียนเก่าๆถ้าเก่ามากๆขอหาหลักฐานมาหน่อยแต่เพื่อนใหม่ๆนี่เราจะมีอีเมลกันคุยกันอยู่แล้ว อยากทำให้เหมือนเพื่อนเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว ตั้งใจทำ ติดอะไรถามได้ตลอดที่นี่เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับอ่ะ ก็ฝากทิ้งท้ายนะฮะสำหรับคนที่อยากเรียนใหม่ๆสนใจก็ติดต่อได้เลยที่ oatonline นะครับเบอร์โทรนะฮะ อ่าคอร์สเรามีแบบเรียนดูคลิปก็มีเรียนจับมือทำผ่านสกายก็มีนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะอย่าลืมดูกันมาเยอะเพลินนะฮะถ้าถูกใจยังไงฝากคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจกับเราแล้วก็ไม่เรียนไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ เป็นกำลังใจเราหน่อยก็คือ Subscribe ช่อง YouTube ของ oatonline ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับคลิปนี้แบบคลิปแบบเอ่อ long take นะฮะยาวไม่รู้กี่นาทีไม่ได้ดูเหมือนกันนะฮะยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับไปแล้วครับสำหรับ อี พี สองเหมือนเดิมนะฮะถ้าถูกใจนะฮะ คอมเมนต์เยอะๆ กดไลค์ กดแชร์เยอะๆ Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ เราจะมี อี พี ต่อไปครับ หวังว่าจะประทับใจนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ